สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ GTA Roblox นะครับ เซิร์ฟนี้ชื่อเซิร์ฟว่า Someday City นะครับ เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยนะครับ มือถือก็เข้ามาเล่นได้นะครับ เรากดเข้ามาในลิงก์แล้วสมัครเกมแล้วเข้าเล่นในประเทศนี้ได้เลยทันทีนะครับ นี่เป็นเซิร์ฟคล้าย FiveM เลยนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนเกม GTA แซฟที่เราเคยเล่นนั่นแหละนะครับ แต่ว่าจะเป็นเซิร์ฟ Roblox นะ ก็มีอะไรคล้ายๆกันหลายอย่างเลยนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับ เข้าเล่นได้อัตโนมัติเลยนะครับ นี่กดลิงก์แล้วก็เข้าเล่นได้เลยเนาะ อันนี้บอกได้เลยว่าง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องขอ ไวลง whitelist อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวมาแนะนำกันนะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับ เล่นได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือด้วยนะครับ ทุกคนเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเริ่มคลิปกันเลยนะ ในเซิร์ฟนี้เปลี่ยนชุดฟรีด้วยนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะ ใกล้ๆกับปุ่มแชทนะครับ มันจะมีว่า Avatar อี ดี Editor อะไรเนี่ย อืม นี่เลย เปลี่ยนฟรีหมดเลยนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นหัวม้าก็ได้นะครับ นี่เลย เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะ แต่มันจะมีจุดเขียวๆตรงนี้นะ เราต้องติ๊กออกด้วยนะครับ ถ้างั้นมันจะทับกันนะครับ นี่เลย เฮ้ย อุ้ย นี่เท่ว่ะ เปลี่ยนฟรีเลยนะทุกคนเนี่ยใส่หูฟังก็ได้นะครับ นี่มีหลายอย่างนะ แล้วก็มีเปลี่ยนเสื้อด้วยนะครับ ทุกคนนี่ไง แล้วก็มีพวกหน้าตรงหน้าตาอะไรต่างๆนะครับ กดออกก็กดตรงเก่านะนี่เลย นี่เปล่าโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ ขั้นแรกครับ ตอนที่เราเข้ามานะ เราจะได้สมัครตัวละครนะ ก็พิมพ์ชื่อไปปกติเลยนะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ เอ่อ ไม่ซีเรียสนะครับ นี่เซิร์ฟ Roblox นะง่ายๆเนาะ และตัวเกมครับเข้ามาได้ของอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกดรับของขวัญเด็กใหม่นะครับ มันจะเล่นคล้ายๆกับ GTA San ที่เราเล่นนั่นแหละนะ GTA Sap นั่นแหละนะ เราเข้ามาครับกด B กด B กด B เราก็จะได้รับตังค์ สามพัน ครับเข้าตัวเลยเนาะ อืม แล้วก็กดออก เอ่อ ตัว B เหมือนเดิมนะ อืม กดเข้าตัว B กดปิดตัว B นะครับ เปิดกระเป๋านะ กดเปิดกระเป๋าตัว B นะครับทุกคน อ่ะ และใช้มือถือนะ ใช้มือถือกดเลขหนึ่ง ถ้ามือถือด้านล่างตรงนี้มันไม่ออกมาออกเกมเข้าใหม่หนึ่งทีนะ มันจะบั๊กนี่ครับ นี่กดเลขหนึ่งนะ ในคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กดไปที่มือถือนี่ไง ก็จะมี message ขึ้นมานะครับ ตรงนี้พิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการพิมพ์แชทพูดกับทุกคนทั่วโลกนะครับ กดไป นี่ก็จะมีแชทของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็รอจนกว่าแชทนี้มันจะหายไปเราจะพิมพ์ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ นี่ แล้วก็ถ้ากดปิดนะก็กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นี่ไงมันก็จะหายไปนะครับ กด อ่า แบตใช้เมาส์นะครับ กดชิปนะ แล้วก็กดชิปอีกครั้งหนึ่งมันก็จะกดแบบนี้นะ นี่ไงง่ายๆ แล้วก็ตรงนี้มีตลาดโลกด้วยนะครับ ทุกคนนี่ไงวิ่งมาแล้วก็กด E อืม แล้วก็อ่ะกด เอ่อ กดชิป กดชิป นี่เพื่อใช้เมาส์นะครับ ก็จะมีราคาของเหมือน GTA San เลยนะครับ นี่ป่าโคตรเฟี้ยว ภาพสวยด้วยนะ ถ้าเราจะกดออกตรงนี้นะ กดตรงนี้นี่โค้ดตรงนี้นะ นี่เห็นไหมเขาก็โย่ตามเรานะครับ และตัวเกมนะครับ นี่มันน่าเล่นสุดๆไปเลยนะครับ อ่าเขาเขาแจกรถด้วยนะครับ คนละหนึ่งคันนะครับสำหรับเด็กใหม่นะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะ นี่ แล้วก็กด respawn ให้ spawn ตรงนี้นี่ไง แล้วก็ ขับรถออกไปชิลได้เลยนะครับนี่เก็บรถตรงจุดแดงๆเนี่ยนะกดเข้าไปมันก็จะหายไปเลยนะครับนี่ไง แจกรถคันนี้ทุกคนคนละหนึ่งคันนั่นเองครับนี่เดี๋ยวผมจะไปเก็บรถให้ดูนะเก็บรถให้ดูก่อน นี่นี่ โอ้โหดูดิแจกรถโคตรสวยนะครับไม่ต้องโหลด อี บี นะเพราะว่าเกม Roblox ภาพสวยอยู่แล้ว <laughs> นี่เข้ามารถของเราก็จะหายไปเองเลยนะครับนี่แล้วก็นี่ก็จะเป็นจุดเกิดนะครับนี่ก็มีรถสวยๆหลายแบบเนาะให้เลือกสรรนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นการจัดอันดับคนเทพในเซิร์ฟเองครับนี่มาเต้นดุงดิ่งอยู่ตรงนี้นะ <laughs> นี่ไงแล้วก็จะมีผู้เล่นต่างๆนะครับนี่อยู่ในเซิร์ฟนั่นเองเนาะอ่ะโอเคครับก็ ฝากเข้ามาเล่นด้วยนะเซิร์ฟนี้เล่นง่ายด้วยนะครับเล่นฟรี พี ซี มือถือเลยนะจ๊ะและต่อไปครับเดี๋ยวมาแนะนำวิธีการเปิด จี พี เอส ในเกมนี้นะครับในเกม Roblox จะไม่มี map นะเราต้องกดไปที่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่กด shift นะ กด shift มันก็จะเป็นมุมมองใช่ไหมกด shift อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะใช้เมาส์นะกดตรงนี้ตรงนี้ จี พี เอส นะครับนี่ไงมันก็จะมี map ขึ้นมานะครับเราก็แค่ขับรถไปตามจุดนะครับถ้าเราอยากไปไหนก็ขับไปตรงนั้นแหละนะครับอันนี้ง่ายๆเนาะนี่เลยผมจะมาจุดขายรถนี่ไงมันก็จะมีรูปรถอยู่นะครับไปงาน ฟาร์มไก่หรือว่าจะเป็นพวกหมึกนะให้หมึกนี้หน้าตาแปลกๆ <laughs> แล้วก็จะมีแตงโมด้วยครับนี่ไงก็ไปจุดนั้นเลยนะครับนี่ผมจะมาจุดนี้เนี่ยผมก็วิ่งมานะครับนี่ง่ายๆเนาะอาจจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้รกเนาะผมว่านะก็เท่ดีนะครับนี่เลยทางเข้าโชว์รูมรถนะครับวิ่งมาตรงนี้แล้วก็กดติ๊กตรงนี้ แล้วมันก็จะมีรถให้ดูแบบนี้นะครับมีรถห้าคันนะครับเฮ้ยไม่ใช่สี่คันนับยังไงเป็นห้าเนี่ยนี่ไงรถแมวหกแสนนะครับนี่รถถูกๆก็มีนะห้าหมื่นนะหนึ่งแสนนะครับนี่รถคันนี้น่าจะเป็นรถสปอร์ตนะก็จะแพงหน่อยนั่นเองครับนี่ก็ตามรูปเลยนะครับรูปถ้าใครชอบคันไหนก็ซื้อคันนั้นได้เลยนะครับส่วนรถแมวนะครับก็คือรถคันนี้เลยนี่ไงรถแมวนะครับนี่ที่เราเปิดคลิปกันนั่นเองครับนี่ไงสวยสุดจัดเลยนะครับเหมือนกับ FiveM เด๊ะๆเลยนะครับเฮ้ยสาวเหงาอ่ะใครวะเนี่ยโอ้โหโตเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> Roblox ก็ไม่เว้นนะครับเนี่ยโอ้โหดูหน้าตาสิ <laughs> และต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปฟาร์มงานขาวนะครับและก่อนที่เราจะฟาร์มงานขาวได้นะเราต้องมีอุปกรณ์ทำงานนะครับเหมือน จี ที เอ San นั่นแหละนะครับอันนี้จะเป็นจุดเกิดเรานะครับนี่เลยไอ้จุดเกิดที่ผมแนะนำว่ามีคนยืนเท่อยู่หลายๆคนเนาะแล้วก็จะมีรูปคริสต์มาสนะครับเราวิ่งมาฝั่งนี้นะง่ายๆนะวิ่งมาตรงนี้หลังจุดเกิดของเรานะครับก็จะมีจุดร้านค้าขายของอยู่นั่นเองครับแล้วก็เข้าไปซื้อเนาะนี่นี่เข้าไปซื้อด้านใน นี่เลย อุ้ยพี่คนนี้โคตรเท่เลยว่ะใครวะเนี่ยว้าเท่สุดจัด แล้วก็มาซื้อของตรงนี้นะนี่กด E ค้างไว้มันก็จะมีของขายนะครับอุปกรณ์ทำงานต่างๆนะครับมีเลี้ยงหมาด้วยนะครับไปเลี้ยงหมาดีกว่านะนี่ซื้อเลยกด ติ๊กทีเดียวก็ซื้อแล้วนะง่ายๆนี่ซื้อให้หมดเลยนะเราได้ตังค์มาสามพันนะทุกคน ผมซื้อหรือยังวะเนี่ยอ๋อต้องมีเสียงตุดุกนี่ด้วยนะนี่ ซื้อให้หมดเลยแล้วกัน อาหารน่าจะซื้อต้องซื้อเยอะนะคิดว่าซื้อสักสองสามอันแล้วกันนะ แล้วก็จะมีนี่ด้วยห้าพัน ไม่รู้ว่าตังค์ผมพอหรือเปล่าเนี่ยประเด็น <laughs> แล้วก็มีอะไรสักอย่างตรงนี้นะเหยื่อหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ อาหารอ๋อหนอนหนอนว่ะน่าจะเป็นงานตกปลาคิดว่านะครับเอาไปสักเยอะๆหน่อย ดูที่ตังเหลือเท่าไหร่กด B นะ ตังเหลือร้อยห้าสิบ <laughs> อ่ะโอเคกดออกก็กด B ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะนี่เลยโอเคนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปทำงานกันนะครับนี่อยากไปทำงานไหนก็ไปยังจุดนั้นเลยนะปิด จี พี เอส ตรงนี้นะ นี่เปิด จี พี เอส ตรงนี้ง่ายๆนะครับนี่เห็นป่ะตัวนั้นก็คือจุดเกิดของเรานั่นเองครับก่อนที่จะไปทำงานเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเลี้ยงหมาชิบะกันก่อนละกันนะครับก็มาตาม จี พี เอส นั่นแหละนะมันจะเป็นรูปหน้าหมาชิบะเลยนะพอเราเข้ามาแล้วนะครับนี่แมปอย่างสวยเลยนะครับมาถ่ายรูปก็ดีเนาะพอเราเข้ามาแล้วครับเราก็แค่กด B นะเปิดกระเป๋าแล้วก็เลี้ยงหมาเลยนะครับมันจะมีคำว่า add mod นะครับให้เราพิมพ์เลขหนึ่งไปแล้วก็กด use ตรงนี้เนาะอืมแล้วเราก็จะทำการปล่อยหมาชิบะน่ารักสุดๆออกมาแล้วนั่นเองครับนี่แค่นี้แหละนะได้แล้วนะครับทุกคนเสร็จแล้ว <laughs> และหมาชิบะของเรานะครับมันก็จะกินอาหารใช่ไหมแล้วก็รอจนกว่ามันจะหิวเนาะแล้วก็แค่ป้อนอาหารมันโดยการกด E นั่นเองครับนี่แต่ว่าถ้า อ่ากด E นะมันก็จะเป็นการเก็บหมานะครับนี่ต้องรอดูนะว่าจะเป็นตัวไหนเนาะอืมและถ้าสมมติว่ามันเต็มหนึ่งร้อยแล้วนะครับแล้วก็พามันไปขายนะครับนี่ราคาดีมากเลยนะสี่ร้อยกว่าบาทนะครับหมาตัวหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นงานเลี้ยงหมานะพูดง่ายๆนะครับนี่ก็ถ้าราคามันเยอะนะแสดงว่างานนี้จะทำเอ่อเขาเรียกว่านะเล่นนานเหมือนกันนะครับนี่ก็หาอะไรทำไปด้วยนะก่อนที่จะมาเล่นงานนี้นะครับนี่เลยอืม นี่และในจุดใกล้ๆนะครับก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยววิ่งพาไปดู <laughs> แมปในเซิร์ฟนี้มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะครับนี่กำลังอัปเดตเรื่อยๆนะ ตรงจุดนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับเข้าไปซื้อน้ำได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้นะตรงนี้นี่นี่ แมปสวยดีนะครับนี่ก็ลองมาวิ่งเล่นดูได้นะครับฝั่งนั้นก็มีกระทงขนาดยักษ์ด้วยนะครับแล้วก็มีสระน้ำนะก็คือมีเทศกาลลอยกระทงนั่นเองเนาะก็มีกิจกรรมอัปเดตเรื่อยๆด้วยนะสำหรับเซิร์ฟนี้และต่อไปครับมาแนะนำงานนั้นหลังจากที่ซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะครับก็จะเป็นงานกล้วยนั่นเองครับนี่กล้วยคุ้นๆนะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นงานกล้วยโอ้ดูดิทุกคนน่าเล่นสุดจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่เลยรถเพียบนะครับและก่อนที่เราจะทำงานได้นะครับเราต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมและงานกล้วยตรงนี้นะครับเราต้องใช้ขวานตรงนี้นะครับในการตีหมึกเนาะและก่อนที่เราจะเอามาตรงนี้ได้นะครับเราต้องกด B เนาะกด B แล้วก็กดไปที่ขวานแล้วก็กดยูทตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะโผล่มาตรงนี้นะง่ายๆนะครับและหลังจากนั้นนะเราก็กด B ซ้ำเพื่อปิดกระเป๋า แล้วก็มากดตรงนี้นะกดเลขสองเลขสามนี่นะกดในคีย์บอร์ดก็ได้หรือว่ากดเมาส์เราก็ได้นะครับนี่เลยแล้วก็เลือกให้มันตรงนะแล้วก็นำมาใช้นี่เองครับนี่เลยกด E แค่นั้นแหละนะนี่ไงมันก็จะตีหมึกให้เรานะครับนี่เล่นง่ายนะนี่ ภาพสวยดีนะชอบดี <laughs> นี่ไงมาแล้ว นี่ไฟ เอ็ม พี ซี มือถือ <laughs> FiveM Roblox วะทุกคนไม่ธรรมดาเนี่ย นี่ตีเขาให้ นี่อ่ะขออีกอันนึง คนเพียบดูดิ นี่โอ้อาจจะต้องแย่งกันแล้วครับเนี่ย คนเยอะคนเยอะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะมันก็จะ summon มาเรื่อยๆนะครับ และทุกคนสังเกตป่ะ เวลาในเกมนะครับ มันจะมืดเร็วนะ นิดนึงนะ มืดเร็วเช้าเร็วนะครับ เพราะว่าเวลาใน Roblox มันเร็วนั่นเองครับนี่ก็จะประมาณนี้นะอ่ะโอเค อย่าลืมมาลองเล่นกันดูนะครับเซิร์ฟนี้ และจุดต่อไปที่จะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นจุด เอ เอฟ เค ตกปลาเองครับ ก็คือเราต้องมีหนอนด้วยนะครับ นี่เลยหนอนชาเขียวตรงนี้เนาะ นี่เลย ตรงนี้นะไปซื้อที่ร้านค้าหลังจุดเกิดเราได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตกกัน เอ เอฟ เค นะครับ ตอนนี้จะเช้าแล้วดูดิ อ่า ไอ้ดวงจันทร์หมุนโคตรเร็วนะครับ <laughs> อ่ะ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุด เอ เอฟ เค นะครับ วิ่งลงไปว่ายน้ำได้นะครับ นี่ว่ายน้ำได้จริงนะ นี่เปล่า โอ้โหดูดิ ภาพสวยสุดจัดนะครับเนี่ย โอ้โหดำน้ำก็ดีนะครับ ไม่มีจมน้ำตายนะครับเกมนี้ <laughs> อ่ะ สำหรับการตกปลาครับง่ายจัดเลยเนาะ เราก็แค่คลิกเมาส์ใส่ตรงนี้ ใส่เบ็ดนี่ไง ก็เป็นการตกแล้วนะครับ แต่การตกของเรานะครับ เราก็จะเป็นการ เอ เอฟ เค นะครับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ยืนนิ่งรออยู่อย่างนี้แหละนะครับ นี่ง่ายๆเนาะ และมันก็จะทำการ ตกปลาให้เราอัตโนมัติเนาะ แล้วก็ถ้าปลาตกได้มันก็จะเข้าตัวอัตโนมัติด้วยเนาะ และ ไอ้หนอนของเรามันก็จะลบออกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไง สังเกตดูนะครับ ตอนนี้เราได้มากี่อันแล้วเนี่ย อ่า นี่ไงเราได้ปลามาสองตัวแล้วนะครับทุกคน และตรงนี้มันก็จะลบลงไปเรื่อยๆเนาะ อืม ประมาณนั้นนะครับ นี่ไง ก็ขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเราจะออกจากตรงนี้นะครับ ให้เรากด X นะ กด X ในคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ หรือว่ากดตรงนี้ไม่ได้นะ กดในคีย์บอร์ด <laughs> นี่ไง แล้วก็อาจจะวิ่งได้เหมือนเดิมนี่เองครับ นี่ลองมาเล่นกันดูนะครับ และงานต่อไปครับทุกคนเป็นงานเก็บไก่นะครับ น่าจะต้องใช้เป็น เอ่อ ไอ้ค้อนนี้นะครับ คิดว่านะ ลองดูนะ <laughs> แอดมินว่าอย่างงั้นป่ะ ตีไก่ครับทุกคนจังหวะนี้ฮึบก็ให้ เอาไม่ใช่เหรอ ถ้าแดงแสดงว่าตรงตรงนี้อ่ะ เป็นขวานเหมือนหมึกเลยว่ะ อ๋อ ใช้ขวานเหมือนหมึกนะครับ นี่ รุ่งเช้าอัสดงของเรานะครับทุกคน นี่ไง เฮ้ย มีคนมาหรือเปล่า อ๋อ เขามา เอ เอฟ เค ว่ะ นี่ไง ก็จะเป็นงานเก็บไก่นะครับทุกคน นี่ งานตีไก่ <laughs> อย่างเฟี้ยวเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูดิ ของผมน่าจะเต็มรถแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เต็มกระเป๋าแล้วเนี่ย ดูดิ ของอย่างเยอะเลยนะครับ มีไก่ มี หมึก มีปลานะครับตอนนี้นะ อืม ของอย่างเยอะ นี่ ลองมาเล่นดูนะ เล่นแล้วเพลินดีนะ เพราะว่า มันเข้าเล่นง่ายนะ อะไรก็ง่ายไปหมดนะครับเนี่ยเกมนี้ <laughs> มาต่อกันที่งานต่อไปครับ เป็นงานเก็บกล้วยนั่นเองครับ นี่ต้นกล้วยอย่างสวยเลยเนาะ สำหรับงานเก็บกล้วยนะครับ เราต้องใช้ตะกร้านะครับ ในการเก็บเนาะ ง่ายๆนะครับ นี่ก็เล่นเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าต้องเอาของที่ตรงกับสเปคของงานเนาะออกมาใช้นะครับ นี่งานกล้วยก็ใช้ตะกร้านี่นะ ต้นไม้สวยดีเนาะ อืม ดูเป็นธรรมชาติดูเลยนะ โคตรจะธรรมชาติเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เล่นอย่างง่ายเลยนะครับ นี่ลองมาเล่นดูนะเซิร์ฟนี้งานอย่างเยอะเลย และหลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วนะครับ ในเซิร์ฟนี้ก็มีจุด process ของเขาด้วยนะครับ นี่ FiveM ปะล่ะนี่เลยลองมาเล่นดูนะ <laughs> อย่างเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับจุดตรงนี้ครับก็จะเป็นจุด process นะครับ แต่ว่าจุด process ในเซิร์ฟนี้จะมีแค่สามงานเท่านั้นที่เราจะต้อง process นะครับ ก็จะมีการแพ็คกล้วยนะครับ แพ็คกล้วยให้กลายเป็นขนมกล้วยนะอืมเป็นขนมกล้วยเชื่อมนั่นเองครับ นี่แล้วก็มาจุดนี้ได้นะครับ เราก็แค่กดคลิกไปตรงกลางนะ มันก็จะ process ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ กดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ อย่างง่ายเลย ตัวต่อไปก็หั่นแตงโมเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแพ็คน้องหมึกนะครับ นี่เลย กดง่ายๆนะ ก็จะได้เป็นเหมือนหมึกเสียบไม้มานะครับ แล้วก็นำไปขายอีกทีหนึ่ง และจุดขายก็คือตลาดโลกตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีกล้วยเนาะ แล้วก็ไก่ต่างๆนะครับ มาขายตรงนี้ได้หมดเนาะก็ทุกงานเลยก็ว่าได้นะครับ และราคานะ มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เป็นเหมือนตลาดโลกนะครับ บางครั้งราคาอาจจะถูกนะ เราอย่าเพิ่งขายนะครับ รอให้ราคามันสูงๆก่อนค่อยขายก็ได้นะครับ จะได้ราคาดีจะได้มีตังค์เยอะๆเนาะ หมาชิบะสังเกตดูนะ สองร้อยสิบแปด เองนะครับ แต่ว่าเอ่อผมมาเช็คครั้งก่อน สี่ร้อย กว่าเลยนะครับอย่าเพิ่งผลีผลามนะครับ ทุกคนค่อยๆขายนะสำหรับงานที่เราไปเก็บมานะครับ รอให้มันราคาขึ้นๆก่อน หาทุกคนจุดที่ขาดไปไม่ได้สำหรับ จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม นะครับ ต้องมีเลเบลนั่นเองครับ เลเบลเดียวกันกับเกม จี ที เอ เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเหมือนมากแค่ไหนนะครับ นี่เลยไม่เหมือนไม่ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เอ่อเขาเรียกว่านะตู้เซฟนั่นเองเนาะ <laughs> แล้วก็สองฝั่งนี้ก็คือจุด craft อาวุธนะครับ แต่ว่าใน Roblox นะจะง่ายหน่อยนะเซิร์ฟนี้นะครับ ก็คือวิ่งมาตรงนี้ทีเดียวเลย ใช้ได้ทีละคนนะเนี่ยใช้ได้ทีละคนนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะไม่มีใครมากดใช้ทั้งวันหรอกนะประมาณนั้นนะครับ นี่เลยพอจะมีเมนูอุปกรณ์กับอาวุธนะครับสองฝั่งนะนี่เลยเราต้อง craft blueprint ก่อนนะครับ นี่เออเขาเรียกว่านะเงื่อนไขเดียวกันกับ จี ที เอ เลยนะนี่เลย blueprint นะครับ ก็จะมีกระดาษนะครับ แล้วก็มีสนับแล้วก็เบสบอลแล้วก็ฉลามเนาะใช่ไหมนี่เลย แล้วก็ craft ได้สามอันนะครับ นี่เลยสนับ แล้วก็เบสนะครับ แล้วก็ ปากฉลามนะครับนี่เลยกดอาวุธนะแล้วก็ craft ไปเลยนะครับ ของก็ตามนี้เลยนะครับ น่าจะหาไม่ยากเนาะนี่เลย ก็จะประมาณนี้นั่นเองครับ นี่ส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม